สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตแห่เลิกติดตาม3 แซ่บหลังเชิญแต้ว ณฐพรไปเป็นแขกรับเชิญต้องบอกเลยว่านอกจากงานแสดงแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์นั้นยังชื่นชอบการเต้นเป็นชีวิตจิตใจบ่อยครั้งที่เรามักจะเห็นแต้ว ณฐพรนั้นออกมาโชว์ลีลาเต้นอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะในช่วงที่เธอต้องกักตัวเองอยู่บ้านจึงต้องบอกเลยว่าระยะหลังนั้นดูเหมือนว่าทางด้านแต้ว ณฐพรนั้นจะเจอดราม่าอยู่บ่อยๆเพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะเป็นข่าวอยู่เสมอแต่ทางด้านแต้ว ณฐพรก็ไม่เคยสนใจกับดราม่าใดๆทั้งสิ้นอีกทั้งเจ้าตัวยังลุกขึ้นมาเต้นสะบัดในบ่อยครั้งล่าสุดทางด้านแต้ว ณฐพรได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ3 แซ่บซึ่งก็ได้มีการโชว์เต้นเพลง lalisa แต่งานนี้ชาวเน็ตกลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ขอเลิกติดตามรายการ3 แซ่บกันเพียบไม่ว่าจะเป็นงดดูชั่วคราวค่ะอีกท่านบอกว่าทำไมดูแล้วไม่อินอีกท่านบอกว่าไม่เคยอคตินะคะชอบดูคนน่ารักน่ารักเต้นแต่นี่ดูไม่เข้าไม่อินเลยอะเพราะอะไรอีกท่านบอกว่าไม่ชอบเต้นตลกอะดูรีบๆไม่เข้าจังหวะอีกท่านบอกว่าดูแล้วไม่อินขาด inner อีกท่านบอกว่าเกลียดไม่ดูรวมละครด้วยไม่ดูเหมือนกันเสียดายไม่น่ามาแสดงคู่หมากเบยเรื่องนี้ขอบายคอหอสอตอเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ